อันนี้คือไตรมาสสุดท้ายก่อนคลอดแล้วใช่ไหมคะ
Yes ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมคุณพ่อคุณแม่เป็นไง
โหตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับ
โอ้ เห่อะมาก
เห่อโอ้ยเหรอนี่เห่อแล้วเหรอ
ยังไงบ้าง อาการมันเป็นยังไงครับพี่ตู่
อาการเป็นยังไง
เหมือนเก็บอาการไม่อยู่แล้วตอนนี้
จริงเหรอครับเก็บทรงไม่ค่อยอยู่จริงๆครับ
อาการก็คือไปดูเวลาไปอัลตราซาวน์เนาะก็จะบอกว่าอะไร
ก็จะบอกว่าอุ๊ยจมูกเหมือนพ่อเลย
เคลมไหมล่ะ
มีคางแล้วอะไรเงี้ยก็ดูขายาวที่พ่อเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เห็น เหมือนพ่อไปหมดทุกอย่าง
เหมือนพ่อหมดเลยตอนนี้
คุณพ่อเคลมหมดเลยตอนนี้เคลมเหมือน
เคลมหมดเลยครับเคลมหมดเลย
เคลมทุกอย่าง ขายาวเหมือนพ่ออะไรทุกอย่างเหมือนพ่อหมด
ประกันชั้นหนึ่งแล้วตอนนี้ ครับ ถูกต้องฮะ
แต่แม่ตั้งท้องนะ
อ๋อโอเคโอ
โอ้ย้
ยรักแม่ที่สุดครับรักแม่ที่สุด
ดูแลกันยัง
แต่จริงๆเราอยากให้เหมือนใครคะมาให้เหมือนใครมากกว่ากันหรือยังไงก็ได้คุณพ่อคุณแม่เอาไปคนละ
ผมยังไง
คนละครึ่งแล้วกัน
คนผมได้หมดครับเหมือนเขาก็ได้เพราะว่าสวยครับ เพราะว่าเขาสวยลูกผมก็ได้หน้าตาดีๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คุณพ่อก็หล่ออยู่คุณพ่อก็หล่ออยู่
ครับแบบนั้นอุ๊ยเขินเลย ผมรอประโยคนี้อยู่แล้วครับ
แต่ที่สำคัญก็อยากให้เขาแบบแข็งแรงสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะตอนนี้ก็27
ครับ
วีคแล้วกำลังจะเข้าเดือนที่7พอเข้าเดือนที่7เราก็ต้องเริ่มนับลูกดิ้นแล้วว่าลูกดิ้นวันหนึ่งกี่ครั้งแบบ
ใช่ ครับ
น้อยไปไหมมากไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
แสดงว่าความ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ไม่เคยนับเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่เป็นประสบการณ์ใหม่จริงครับก็ตื่นเต้นมากตั้งแต่วันแรกเลย โหตั้งแต่วันที่รู้ว่าเขาได้ไข่มาเนี่ยผมก็เครียดเพราะว่าของวินเนี่ย ปีหลังๆมาทำงานเยอะมากจากสเปิร์มเมื่อ4 ปีที่แล้วอ่ะมันมีเยอะมากพอหลังๆอ่ะมันน้อยลงแล้วเหมือนที่คุณพุทธพูดบนเวทีเลยคือ
ว่ายวนว่ายวน
มันว่ายวนๆอยู่ที่มันไม่ค่อยวิ่งแล้วที่นี่เขามีตัวที่ว่าตัว
สเปิร์มแม็ก
สเปิร์มแม็กฮะเขาจะสามารถคัดสเปิร์มที่ดีที่สุดมาเพราะไข่เป็นไข่ทองคำมันหายากถ้าเกิดว่าสเปิร์มไม่ดีเข้าไปเนี่ยกลัวมีปัญหาอีกเขาก็คัด
คือที่ GFC เขาจะมีเทคโนโลยีที่สำหรับคนที่มีบุตรยากครบถ้วนทุกอย่างอย่างตัวสเปิร์มแม็กอะค่ะมันจะเป็นตัวที่แบบนักวิทย์เองอะก็ต้องเก่งด้วยในการที่จะคัดสเปิร์มโหแบบมันมาลาได้ทีมได้เป็นล้านล้านตัวเลยนะเพื่อที่จะคัดมาแค่แบบ3-4ตัวเพื่อมาผสมแต่ตัวสเปิร์มแม็กมันจะไปช่วยว่าตัวที่นักวิทย์คัดมาแล้วอะมัน
จนได้ออกมา ครบถ้วนจริงๆใช่ ใช่ใช่ฮะ ดีสุดไหมพร้อมหรือเปล่า
ใน DNA ข้างในอะมันสมบูรณ์จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ใช่ฮะแบบนั้น
อย่างแพ้มีอาการแพ้ท้องหนักไหมครับหรือว่า
ไม่มีอาการแพ้เลยแม้แต่วันเดียว
เอาจริงเหรอ
ไม่มีเขา
ไม่แพ้เลยแต่ว่าแค่กินเยอะมาก
ผมว่าถ้าเรียกแพ้ท้องก็คือที่แปลกคือเขากินทุกอย่างที่เขาไม่เคยกิน
ยกตัวอย่าง
อย่างเช่นเอาอย่างเช่นแบบมุดอย่างเช่น
โรตี
พวกอะไรอะ ปลาทูเงี้ยอย่างหัวปลาทูเขาไม่เคยกิน ผมให้เขากินเขาก็ยอมกินคือเขากินทุกอย่างที่แบบ
หรือปกติไม่กินผักชีเลยก็กินแล้วก็รู้สึกว่าอะไรมันก็อร่อยไปหมดทุกอย่าง
เขาก็กินอะไรอย่างเงี้ย เวลาไปถ่ายคลิปด้วยกันอ่ะแล้วต้องมีร้านขนมหวานอ่ะเขาชอบบอกผมว่าเธอห้ามด้วยนะ จะกินได้คำเดียวเดี๋ยวหมอดุฉันฉันจะไม่กินแล้วร้านนี้ไม่กินแล้วแต่พอหยิบถ้วยขนมมายืนจ้องอย่างเงี้ยจ้องแบบ
เออ
ก็จะไม่ให้กินก็ยังไงอยู่
เออ
ก็ยังไม่ได้ผมต้องซดให้หมดถ้วยเลย
เออ
เออเขาต้องกินให้
ไม่เหลือให้เขา
ครับแล้ว
หมดไปเลยเราจะได้ไม่กิน
ใช่
ในเรื่องของอารมณ์นะครับคุณแม่แบบหงุดหงิดหรือแบบ
ไม่เลยครับไม่เลยโชคดีมากอารมณ์ดีมากครับผมเลยสบายไปด้วยรอด
ไม่เลยไม่เลย อารมณ์ดีคือเคยได้ยินมาบอกว่าคนที่ตั้งครรภ์อ่ะจะมีความสุขมากแต่เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมีความสุขขนาดนี้คือ
สวิง
happy มากอย่างปกติเป็นคนทำงานเยอะแล้วบางทีเราก็จะเครียดกับงานแต่พอแบบเหมือนพอเรามีลูกเนาะเราก็รู้สึกว่าแบบ เออปล่อยมันไปบ้างแล้วมันก็ชีวิตมันก็คือ happy มากอะค่ะอืม
ใช่ปล่อยวางง่ายขึ้นครับ
อืม
ลดอัตราการบ่นไปได้เกินครึ่งเลย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แสดง
ล้อเล่น
ว่าการบ่นหายไปเลยใช่ไหมคะ
โอ้เขาไม่เลยเขาอารมณ์ดีแล้วแบบแล้วก้าวการมันบางทีแบบผมว่าทำอะไรแบบผิดพลาดบ้างเขาแบบเขาดุปุ๊บเขาหายเลย
อารมณ์ดีอะ
ซึ่งเราก็เป็นแบบเหมือนหมาหงอพอดุมาก็จะแบบยังไง ไม่มองพอมองปุ๊บเขายิ้มให้อุ้ยเฮ้ยงงเกิดอะไรขึ้น
หรือมันเป็นทางออกสำหรับการแก้ภรรยาบ่น
อะไรอย่างเงี้ย งั้น ท้องไปเรื่อยๆเลยมั้ย ออกลูกไปเยอะๆทำทีมบาสทีมบอลไปเลย
ไม่ตอนเนี้ยคือ7 เดือนแล้วแล้วก็อีกประมาณสัก2
ครับ
เดือนเนาะก็น่าจะคลอดก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยมันเร็วจังเลยแบบอยู่อีกแป๊บนึงก็ได้นะเพราะว่า
ฮะใช่ใช่
happy
พอเห็นเอ๊ะพอต้องใส่นะลูกก็ถามแล้วเอาอีกคนไหมล่ะ
อ่า
มีโอกาสไหมคะมีโอกาสไหม
ผมก็เดี๋ยวขอดูคนแรกก่อนดีกว่าครับว่าเขาออกมาแล้วอ่ะ
เออว่าเป็นยังไง
เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราก็มือใหม่ด้วยก็ยังไม่สามารถจะเคลมได้แต่คิดว่าถ้าทุกอย่าง happy ก็อยากมีคนครับให้เขาเป็นเพื่อนกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปญี่ปุ่นมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางไม่ได้อีกยาวพอเข้าเดือนที่7เนี่ยจะเริ่มเดินทางไม่ได้แล้วขึ้นเครื่องบินไม่ได้ตอนไปญี่ปุ่นเราก็เดินวันละ19,000อยู่นะแบบเริ่มไม่เหนื่อยแต่พอจะเข้าเดือนที่7เนี่ยมันเริ่มเหนื่อยมันเริ่มเหนื่อย
เริ่ม
ผมว่าตอนอยู่ญี่ปุ่น
ขึ้นเพราะว่าเหมือนมีหัวใจสองดวงอยู่ในเรา
อ๋อ
คุณแม่ก็จะหัวใจเต้นเร็วขึ้นเราก็จะเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่ตู่มีความเป็นแม่สูงใช่ไหมครับว่าแบบว่าปรับให้ลูกอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบอารมณ์ดี
มากครับ โอ้ยต้องเห็นเขาเวลาเขายืนอยู่หน้าตู้ร้านอาหารน่ะแล้วเขายืนมองเขาลูบท้องไปด้วยอ่ะเธอจะทำอะไรอุ้ยลืมตัว
บางทีก็เผลอแบบโอ้อยากกินจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
หมุนท้องใหญ่เลยหมุนหมุนหมุน
เออ
แต่เราทำได้เพื่อลูกเลยใช่ไหมคะหมายความว่าแบบพอคุณหมอห้ามเรื่องน้ำหนักต้องควบคุมอะไรอย่างเงี้ยคุณตู่ก็แบบ
ทำไม่ค่อยได้หรอกครับน้ำหนัก
เคยไปหาคุณหมอครั้งหนึ่งแล้วก็น้ำหนักขึ้นเยอะคือขึ้นมา2
เรื่องหนักเยอะทำไม่ค่อยได้ครับ
กิโลในช่วงเดือนแรกๆอะไรเงี้ยซึ่งคุณหมอวิ่งมันเยอะไปนะอะไรเงี้ยก็บอกได้คุณหมอเดี๋ยวเดือนหน้ากลับมา จะลดลงมาจะแบบลดลงมาให้ได้อะไรเงี้ยพอกลับไปหาหมอขึ้นมาอีก3 โล
ขึ้นไป 3 โล
แถมมาอีกหนึ่ง
แต่ยังดีคือของเขามันออกทองเยอะครับ
ใช่แต่คุณหมอบอกว่าด้วยน้ำหนักของลูกอะค่ะก็ค่อนข้างโตเกินของเราอะเกินเกณฑ์
ตัวเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่
ก็เหมือนแบบที่กินมัน
มาลงลูกเลย
ลงลูกเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างในเดือนที่เท่าไหร่นะเดือนที่5เดือนที่6มันก็ประมาณ450กรัมอะฮะ
อืมเบบีต้อง 450
ของเรามันมา600 กรัมแล้วคือตัวโตกว่าแล้วอย่างล่าสุดไปมาหมอก็อู้อีกแล้วเหรอคือ
อู้แบบ เบบีตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
โตไวมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพศ
ก็ดีใจอะครับ
ทราบเพศหรือยัง
เพศยังฮะ
เพศเดี๋ยวรอเดือนหน้าให้เขา
เฉลย
เฉลยครับเรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
เฉลย
นะ แต่เมื่อกี้เหมือนหลุดสวยอยากให้สวยเหมือนแม่มา
อ๋อไม่เพราะว่าแม่สวยครับถ้าแม่สวยลูกมาหน้าตาดีแน่นอน
เออ อ๋อโอเค
นึกว่าใบ้
รอ
ทำไมไม่มองว่าของเล่นที่ผมเตรียมไว้ลูกชายล้วนๆ
เลย
เออ
อ่ะ ผมหาเรื่องถอยมาตลอดในทุกวันเนี่ย
แต่ใจอยากได้อะไรไหม
ใจผมว่าอยากได้ทั้งคู่เลยครับทั้งชายทั้งหญิงใครได้หมดเลยเพราะว่าเอาจริงไอเรามันผู้ชายเนาะก็อยากจะมันๆอยากจะแบบเพราะของที่เตรียมไว้มังกรอ่ะเต็มไปหมดแล้วอ่ะแล้วเมียก็รู้ตอนที่เอามาออกสื่อแล้วว่ามีตัวนี้ได้นะอะไรเงี้ย
เออ
อันแน่
รู้ตอนที่ของมาอะไรเงี้ย
ห้องห้องนี้เตรียมไว้หมดแล้วทุกอย่างพร้อมเลยไหม
แบบนั้น
เดี๋ยวเราจะเนี่ยค่ะจะย้ายบ้านเดือนหน้า
ครับ
น่าจะย้ายบ้านก็จะเริ่มเตรียมห้อง
มา
ใช่ใช่ก็ต้องเตรียมสเปซไว้ให้เขาวิ่งเล่นแล้วเงี้ยฮะ
ต้องเริ่มเนี่ยแหละสัมภาษณ์พี่เลี้ยงแล้ว
สัมภาษณ์พี่เลี้ยงใช่
อ๋อหาแล้วหาไว้แล้ว
บ้านพี่เลี้ยง
สัมภาษณ์พี่เลี้ยงครับ
ต้องหาแล้วเพราะว่าน่าจะคลอดประมาณพฤษภาค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ต้องสัมภาษณ์พี่เลี้ยงแล้วพี่เลี้ยงอาจจะต้องมาอยู่กับเราล่วงหน้า1 เดือนเพื่อเขาจะต้องช่วยเตรียม
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีว่าบ้านใหม่ที่เราสร้างก็เสร็จพอดีครับ
เสร็จพอดี
ก็ไปอยู่บ้านใหม่เลย
เหมือนต้อนรับน้องเลยบ้านใหม่
ทุกอย่างมาเลยช่างเป๊ะขนาดนี้ครับ happy มากเป๊ะ
เป๊ะมาก
แล้ว
มาก
อย่างเลิกคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องดูเช็ควันเวลา
ดูครับดูฮะแล้วก็
ดูฤกษ์ค่ะนัดพระอาจารย์ไว้ต้นเดือนหน้า
ใช่ พระอาจารย์ที่เรานับถือครับ
ที่จะดูฤกษ์
ก็เป็นพระอาจารย์ท่านเดียวกับที่ให้วัน
ดูฤกษ์แต่งงาน
ดูเรื่องแต่งงานให้ซึ่งเป็นวันที่ดีมากวันที่เราแต่งงาน
จำได้ไหมวันที่เท่าไหร่
วันที่20 ธันวา
เอ๊ะ
ดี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 
เกือบไม่รอดเกือบไม่รอดแล้ว
ดีเราไว้นะ
เมื่อกี้หน้าถอดสีไปนิดนึงนะ
อยู่ๆจะวูบเลยเมื่อกี้ จะวูบคาไมค์เลยเดี๋ยวก่อนหัวใจเต้นแรงเสียวแวบเลยเพราะว่ามันเป็นวันที่วันพระจันทร์เขาให้เลิกมาล่วงหน้าเป็นปีครับแล้วเป็นวันที่อากาศที่เมืองไทยวันนั้นเราเอาดอแล้วเป็นอากาศเย็นมากแล้วพอต่อมารัฐบาลประกาศล็อกดาวน์เพราะโควิดเลย
อ่า
ใช่เราแต่ <coughs> 20 ธันวา
ครับ โอ้ยกลัว ใจหายอยู่
แล้วพอ 21ก็คือล็อกดาวน์เลยก็คืองานสุดท้ายของปีนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยพอดี
ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ
แต่คำถามเมื่อกี้ทำทุกคนช็อกไปด้วยนะคือรู้นั่นไงไม่ให้พลาด
เห็นไหมผมคนจริงผมคนจริง ออกอาการที่เห็นเสียวกูเสียวเลยครับ
คือเราต้องดูพี่เลี้ยงอะค่ะเราคำนึงถึงอะไรเป็นอย่างแรกเลยถ้าเกิดเราจะต้องสัมภาษณ์เขาเลือกเขามา
ก็จริงๆเป็นความรู้ใหม่ของเราเหมือนกันเนาะว่าเราจะต้องสัมภาษณ์ยังไงแต่ว่าต้องดูคนที่น่าจะต้องจริตตรงกับเรา
ครับ อ่า
แล้วก็ อาจจะต้องเขาบอกจริงๆต้องดูหลายอย่างมากอย่างเช่นพฤติกรรมดูความสะอาดดูบุคลิกเนาะ
เราต้องแล้วดูดวูงด้วยนะว่าตรงกับเรา
ด
ให้เข้ามาได้ด้วย
ดูดวงด้วยเข้ามาได้ด้วย
ต้องได้ อาจคิดว่าได้สัก3คนก่อนแล้วน่าจะต้องดูดวงนิดนึง
โอ้โห
ใช่
อะไรเงี้ย
กะโอ้โห
แรงมาก
กะจะใช้สักกี่คนคะพี่เลี้ยงเนี่ยที่ต้องมาวัดดูดวงกันเนี่ยค่ะ
ก็ลองเลือกตอนนี้มีให้เลือกอยู่ประมาณ10กว่าคนแต่ว่าจะเลือกน่าจะเลือกมาสัก3คนแล้วอาจ
ครับ
เลือกมาสามคนแล้วไปดูดวง
จะต้องดู
ต้องปีอะไรพี่ดูดวงนี้คือต้องปีอะไร ไหนต้องปีอะไรถึง
จริตที่ต้องก่อน
เออดูโง่เฮงไปหน้าดูทุกอย่างให้มันได้ดูจังหวะก่อน
นี่
เพราะพี่เลี้ยง
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่ง
ก็จะมีปัจจัยหลายอย่างอย่างเช่นบางคนเขาก็จะเลี้ยงอย่างเดียวไม่บางคนเขาบอกไม่ซักผ้าไม่ทำกับข้าวเลี้ยงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าคนไหนเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า ไม่ทำอย่างอื่น
แต่เราอยากได้แบบ full ไอ้นี่เลยใช่ไหม
option
ถ้า
คะ
ไหม
ฟูลได้เลยก็ด
full option เลยใช่ไหมี
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องดูเรื่องราคาด้วยเนาะ
เออ
มันแพงไหม
เงินก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะ
แพงมากใช่ไหมคะ
เออ
ราคาก็ โอ้โหก็แรงแรงอยู่
เนาะก็แรงไม่เป็นไรหรอกก็นั่นแหละให้ดูแลลูกเต็มที่
แต่เราก็อยากได้ คนที่ เราจะคัดเลือกคนที่แบบมีความรู้เรื่องปฐมพยาบาลด้วยเพราะเราก็เป็นพ่อแม่มือใหม่เนาะแบบบางทีเราไม่รู้อาการใดๆอะไรเงี้ยก็อยากจะได้คนที่แบบสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้หรือว่ามีศูนย์ที่เขาสามารถโทรได้24ชั่วโมงเวลาลูกมีอาการอะไรก็สามารถโทรหาเข้าศูนย์ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะเลือกแบบนั้น
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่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 
รอ
โอเคขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
Welcome to Star Society.